สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็อยู่ในช่องของธีรวัชใช้รถจีนทำกินนะครับผม อันนี้ผมก็กลับจาก เชียงใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ออกจากกำแพงเพชรมาได้นะครับ อันนี้เป็นขากลับนะครับ ออกจากกำแพงเพชรมาได้ประมาณสักสี่สิบห้าสิบโลได้แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ งานสายเหนือนะครับผมใครที่ใช้รถ เอ็น จี วี ซี เอ็น จี นะ ก็จะติดปัญหานะครับผม ในเรื่องของการที่จะเติมก๊าซนะครับผม ก็ วางแผนการเดินทางกันดีๆนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ปั๊มก๊าซเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเลยนะครับผม เพราะว่าบางปั๊มก็ไม่มีก๊าซเติมให้นะครับผม บางปั๊มก็ต้องรอก๊าซที่จะต้องมาเป็นรอบๆหรือมาเป็นช่วงๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการที่ เรียกว่าอะไรล่ะนะครับผม ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะครับเนาะสำหรับคนที่ ใช้เชื้อเพลิงนะครับผม เอ็น จี วี นะครับผม ก็ ผมคิดว่ามันคงเป็นเรื่องที่เราจะต้องพูดแล้วแหละนะครับผม เพราะว่า เท่าที่ผมดูสถานการณ์มาเนี่ยเหมือนว่า ก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ยนะครับ มันก็จะรู้สึกจะน้อยลงไปทุกทีนะครับผม ในการที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิง ผมว่ามัน มันไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับผม สำหรับคนที่กำลังอยากจะ ใช้รถ เอ็น จี วี ที่วิ่งต่างจังหวัดนะครับผมเป็นหลักเนี่ยนะครับผมอย่างผมเนี่ยนะครับผมแล้วก็วิ่งสายเหนือเป็นหลักเนี่ย อาจจะต้อง คิดทบทวนนะครับผมดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าก๊าซ มันมีปริมาณที่น้อยลงนะครับผม เนื่องจากปั๊มก๊าซเขาบอกว่า เอ่อเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ปั๊มก๊าซเขาบอกว่า อ่าก๊าซไม่เพียงพอขายนะครับ ซึ่งหมายความว่า อ่าทาง ผู้ผลิตก๊าซหรือการ การหาก๊าซมาให้กับ พวกเราใช้เนี่ยนะครับผมมาขายเนี่ยนะครับผม มันอาจจะหายากขึ้น มันอาจจะก๊าซมันอาจจะน้อย น้อยลงนะครับผม มันก็จะประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ มีการคุยกับ คนที่อยู่ใน เรียกว่าอะไรอะนะครับ คือเป็นคนที่รู้จักเรื่องของพลังงานอยู่พอสมควรนะครับผม ก็คือแบบเป็นเจ้าของปั๊ม เอ็น จี วี อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ได้คุยนะครับผม เขาบอกว่านะฮะ ถ้าถามผมนะ เขาบอกว่าถ้าถามผมนะ ผมบอกเลยว่า น่าจะไม่เกินสิบปีนี้หรอก แต่จริงๆแล้วผมว่าไม่ถึงสิบปี เขาพูดนะครับ จริงๆแล้วผมว่าไม่ถึงสิบปีอาจจะเร็วกว่านั้น มากเลย นะครับ เราอาจจะ ไม่มี เอ็น จี วี ขายใน ต่างจังหวัดนะครับผมก็คือ ต่างจังหวัด ปั๊ม NGV ก็ค่อยๆจะ ปิดตัวลงไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆหดตัวเข้าไปในภาคกลาง แล้วก็ภาคตะวันออก ทางชลบุรี ทางระยองอะไรพวกนี้อาจจะยังมีขายอยู่นะครับผม แต่ทางโซนทางภาคเหนือ อีสาน อีสานก็อาจจะเหลือแถวโซนทางอุดรขอนแก่น นะครับผมอาจจะยังมีอยู่บ้างนะครับผมส่วนต่างจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่ยังมีขายอยู่ก็อาจจะเป็น ขายแต่ก็อาจจะขายน้อยลงหรือว่าอาจจะ ติดติดขัดขัดในเรื่องของคนที่ใช้รถบรรทุกอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรถเล็กก็อาจจะยังไม่กระทบนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมเห็นเขาว่างั้นนะฮะ ผมก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรแบบที่ ที่เป็น ที่จริงๆที่ผมแบบไปรู้มาแบบจริงๆแต่ก็แค่พูดคุยนะครับผมก็แค่พูดคุยเฉยเนาะ สำหรับคนที่เขาอาจจะอยู่ในแวดวงของพลังงานอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะมีความรู้ดีแบบพวกเราอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาก็ซื้อขายของพวกนี้มาขายนะครับผม มันเป็นอาชีพเขาเนาะเขาก็น่าจะเข้าลึกกว่าพวกเรานะครับผมเราเป็นคนแค่ใช้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม <coughs> ตอนนี้สายเหนือเรานี่ อย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับผมเราอันนี้ประสบการณ์จากของผมเลยนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยคือผม อ่าขึ้นเชียงใหม่นะครับผมผมก็เติมก๊าซจากบางปะหันไปก็เติมปกตินะครับ ก็เติมไปปกติอัดไปเต็มเลยครับสองร้อยกว่าบาร์นะครับ ก็วิ่งมามาเติมที่กำแพงนะครับผมกำแพงเพชรนะฮะ กำแพงเพชรเนี่ยปกติเนี่ย เราจะอัดกันที่ประมาณสองร้อยกว่าบาร์ตลอดนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผม คือก็คืออัดให้เต็มเต็มไปเลยเต็มเต็มเท่าที่จะเต็มได้นะครับผมเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องไป ซื้อก๊าซแพงเติมที่ ลำปางที่เชียงใหม่นะครับผม <coughs> ราคาก๊าซที่นู่นก็จะประมาณยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ แต่ที่กำแพงมัน อ่า <coughs> โอ้ยขออภัยนะครับ ที่กำแพงมันสิบเจ็ดบาทกว่านะครับผมซึ่งต่างกัน เจ็ดสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต่างกันสี่บาทนะครับถ้าเราเติมร้อยบาทก็เท่ากับต่างกันสี่ร้อยนะครับ โอเคก็จะประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราเติมสองร้อยบาร์ก็ต่างกันแปดร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมเติมที่กำแพงเขาเติม เขาเติมประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบบาร์เนี่ยแหละแล้วเขาบอกว่าก๊าซหมดไม่มีแรงดันนะครับผมแรงดันไม่พอนะ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องได้ก๊าซแค่ประมาณสัก ร้อยหกสิบบาร์ร้อยเจ็ดสิบบาร์ แล้ววิ่งขึ้นไปที่เชียงใหม่นะครับยังไม่ถึงเชียงใหม่เลยนะครับ ก๊าซแค่นั้นมันก็ไม่พอแน่นอนครับในการที่จะวิ่งขึ้นไปมันพอแต่มันเสี่ยงมากครับ ผมก็ได้ไปเติมที่อำเภอเถินนะครับผมอำเภอเถินนี่ก็ประมาณสิบเก้าบาทกว่านะครับก็ถือว่าแพง อี คิว ดี นะครับผม ก็อัดที่เถินเข้าไปเกือบประมาณ สามพัน นะครับผมก๊าซที่นั่นก็แรงดันก็ยังดีอยู่เพราะว่ายังมีก๊าซอยู่นะครับผม ก็อัดเข้าไปเกือบ สามพัน เลยนะครับผมก็ได้ก๊าซมาประมาณสัก ผมจำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่าจ่ายเป็นเงินไปนี่ สามพัน เกือบ สามพัน นะครับ ทีนี้เนี่ยส่วนต่างอะไรเนี่ยมันก็ตกมาอยู่ที่เรานะครับผมแล้วเราก็เติมที่เถินแล้วไปส่งของที่เชียงใหม่วงเวียนกลับมา แล้วผมก็กลัวนะครับผมกลัวว่ากำแพงเนี่ยจะไม่มีก๊าซเติมให้ผมอีกนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดผมขากลับเนี่ยถ้าผมไม่อัดที่เถินขากลับเนี่ย ถ้า ถ้าที่กำแพงไม่มีเติมให้ผมเนี่ยผมจะต้องวิ่งมาที่คลองขุดคลองกุ่นอะไรนี่นะครับ ประมาณนี้ประมาณห้าสิบโลเนี่ยผมก็กลัวว่ามันจะไม่ถึงอีกนะครับ อ่าผมก็เลยอัดที่เถินอีกนะครับผมอัดที่เถินไป สองพัน กว่านะครับผม ก็เลยเที่ยวนี้นะครับเติมก๊าซไปสรุปแล้วประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับเหลือก๊าซในถังประมาณสักร้อยกว่าบาร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถึงถึงบ้านหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถึงบ้าน เที่ยวนี้ต้องมีต้องมีต้องมีค่าก๊าซเป็นหมื่นนะครับ โอ้โหสุดๆจริงๆนะครับผมไม่เคยเติมก๊าซเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ ราคาก๊าซเท่าเดิมนะครับผมแต่ว่า เอ่อในเรื่องของแรงดันของก๊าซเนี่ยมันมีผลกับ มันมีผลกับการที่เราจะวางแผนการเดินทางนะครับผมรถก๊าซเนี่ยนะครับผมมันจะไม่เหมือนรถน้ำมันนะรถน้ำมันเนี่ยราคาที่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ราคาของปั๊มก๊าซหรือการเติมบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลกับ รถก๊าซของเรานะครับผมในการ ซึ่งแรงดันมันน้อยเราอาจจะวิ่งไปสักพักอาจจะเติมบ่อยอันเนี้ยแต่ถ้าเราเจอปั๊มที่แบบแรงดันดีๆ เติมแล้ววิ่งกันยาวๆหกเจ็ดร้อยโลต่อแปดถังเลยเนี่ยมันก็มันก็ก็ดีเลยนะครับ นี่ รถ ที่ที่เดียวกันนะครับ วิ่งขึ้นเชียงใหม่เหมือนกันนะ โอเคครับผมก็จะพูดคุยกันประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่ใช้รถก๊าซผมว่าก็ ก็ยังมีก๊าซให้ใช้กันแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะหายากนะครับก๊าซก็อาจจะน้อยลงนะครับผม สำหรับใครที่ใช้รถก๊าซหรือกำลังที่จะมองหารถก๊าซอยู่ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ารถก๊าซเนี่ยมันก็มันก็ลดต้นทุนของค่าเชื้อเพลิงไปได้ ถ้าเทียบกับน้ำมันเนี่ยน้ำมันก็อาจจะวิ่งค่าเที่ยวอาจจะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของค่าเที่ยวเนาะแต่ถ้าเป็นรถก๊าซเนี่ยมันก็อาจจะเหลือประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมสำหรับค่าเที่ยวเนาะ มันก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูครับผมสำหรับรถที่ราคาไม่แพงใช้อีกประมาณ ห้าหกปีเนี่ยผมคิดว่าก็ น่าจะไม่แพงอ่าน่าจะคุ้มคุ้มทุนอยู่นะครับผมแต่ถ้าไปซื้อรถราคาเป็นล้านก็อาจจะ อาจจะก้ำกึ่งนะครับผมก็รอดูว่าปริมาณงานของท่านนะครับอยู่ที่โซนทางไหนนะครับผมถ้าอยู่โซนทาง ภาคตะวันออกนะครับผมอย่างชลบุรีระยอง พัทยาอะไรเงี้ยอยู่อยู่ในโซนของภาคกลางเป็นหลักเนี่ย ก็อาจจะยังใช้ได้อีก เป็นสิบปีก็คงจะใช้ได้แหละผมว่านะแต่ว่าถ้าต่างจังหวัดเนี่ยผมว่า ไม่น่าถึงสิบปีครับ ไม่น่าถึงสิบปีนะครับผมห้าปีก็ให้มันถึงเถอะ นะ <laughs> ครับผม นะในความคิดส่วนตัวนี่คือความคิดส่วนตัวผมเลยนะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่เราอย่างเราเนี่ยไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรลึกซึ้งนะครับผม เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมถามเขานะครับ เขาบอกว่านะครับผมอุปกรณ์นะครับผมที่ จะใช้ในการนะครับผม ซ่อมบำรุงของ ก๊าซ NGV เนี่ยนะครับผมก็คือเขาเลิกผลิต แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับที่เลิกผลิตนะครับผมอาจจะมีเป็นของ ที่ยังผลิตอยู่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เทียบเท่าแบบของเดิมนะครับผมก็อาจจะเป็นแบบ คือพูดง่ายๆก็คงจะเป็นของเทียมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ของเทียบอะไรประมาณอย่าว่าถึงเทียมเลยนะครับเป็นของเทียบนะครับผม ก็อาจจะมีการผลิตอยู่นะครับผม <coughs> ส่วนอุปกรณ์อื่นๆอะไรเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีการผลิตของใหม่ออกมาทดแทนแล้วนะครับผมเราจะเห็นสังเกตดูนะครับ หัวจ่ายหัวไหนนะครับผมที่อยู่ในปั๊มถ้ามันเสียแล้วนะครับผม เขาจะไม่ซ่อมเลยนะครับเขาจะไม่ซ่อมเลยนะครับเขาจะเอากลวยตั้งเอาไว้แล้วก็บอกว่า ให้ไปเข้าหน้าที่มันเติมได้นะครับผมก็หมายถึงว่า หัวก๊าซเนี่ยก็คือแม้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่เนี่ยนะครับผมเขาจะไม่มีการซ่อมบำรุงนะครับผมก็คือปล่อยให้มันปล่อยก๊าซแบบตามมีตามเกิดนะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะครับผม ก็ เราก็จะได้เห็นกันนะครับผมเราก็จะได้สังเกตเห็นกันนะครับว่าเอ้ยสิ่งที่เขาพูดมันจริงหรือเปล่าวะนะครับผม มันน่าจะใช่แหละนะครับในความคิดส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันน่าจะใช่แหละ เพราะว่าปั๊มก๊าซไหนนะที่มีหัวจ่ายที่แบบ เสียหรือพังอยู่นะครับผมเขาจะไม่ซ่อมเลยนะจะปล่อยไว้เป็นปีๆอย่างนั้นแหละ นะครับผม ก็จะไม่ซ่อมกันเลยแล้วก็หัวก๊าซไหนที่เราบอกว่าแรงดันมันไม่ดีไม่ดีสุดท้ายมันก็ไม่ดีอยู่ทั้งปีทั้งชาติอยู่อย่างนั้นแหละเขาก็ไม่ซ่อมนะครับ นะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม การที่เขาพูดเรื่องนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่เรื่องจริงนะทุกคนก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมไปแล้วครับพูดมากเดี๋ยวก็ มีดราม่านะครับผมมีดราม่าอีก นะเพราะว่าช่วงนี้ก็ นะครับ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับผมเกี่ยวกับ การในสิ่งที่มันเกินเกินตัวเราหรือหรือ เอ่อเป็นอะไรที่เราไม่ได้รู้จริงนะครับผมผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะว่าถ้าพูดไปแล้วก็จะมีคนที่รู้จริงออกมานะครับผมว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผม มาว่าไม่ใช่ว่ามาให้ข้อมูลกันนะ แต่มามาด่าผมนี่แหละ ว่าไม่รู้จริงนู่นนี่นั่นเอาคุณรู้จริงคุณก็ทำคลิปทำอะไร เปิดเผยข้อมูลอะไรออกมาสินะครับผม ผมว่าอยากให้ทำแบบนั้นเลยนะครับผม ออกมาแบ่งปันกันนะครับผม มันจะได้ ช่วยกันนะครับผม ไม่ใช่ว่ามีข้อมูลแล้วก็อุบไว้อยู่แล้วก็ไม่พูดไม่อะไรพออีกคนหนึ่งเข้ามาพูด มาจุดประกายมาจุดประเด็น ก็จะออกมา ว่าเขาไม่รู้จริงแล้วอย่ามาพูดอะไรอย่างเงี้ย คือ คือผมก็ ไม่รู้จะว่าไงนะครับผมก็ถ้าใครมีข้อมูลดีๆ หรือยังไงก็ หรือข้อมูลที่เป็นความจริงยังไงก็เอามาลงกัน ส่วนวันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันสำหรับคนที่ใช้รถ NGV นะครับ <coughs> อืม โอเค วันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับผม แต่ว่าก็ อยากจะแชร์กันนะครับผม ก็ลองเอาไปคิดดูกันนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับไปจริงๆแล้วครับ รอบนี้ฮะสวัสดีครับ